สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำครีมชีสสำหรับทาขนมปังหรือว่าไว้ทำเมนูขนมต่างๆได้ค่ะ ทำกันง่ายๆนะคะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ เป็นนมสดนะคะ เอาแบบนมสด 100% ค่ะ แบบนี้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ วิปครีมแดรี่นะคะ 350 กรัม ต่อนม 1 ลิตรครึ่งค่ะ และนี่ก็เป็นน้ำมะนาวนะคะ 100 กรัมเกลือป่นค่ะ สำหรับน้ำมะนาวเพื่อนๆคนไหนชอบเป็นน้ำส้มหมักแอปเปิลก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ความเปรี้ยวก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ แต่มะนาวก็จะมีความหอมนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ได้นำวิปครีมและนมมาผสมกันค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนำไปตั้งไฟนะคะ เวลาต้มใช้เป็นไฟกลางได้เลยค่ะ คนตลอดเวลานะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูค่ะ ถ้านมเริ่มร้อนแล้วเราก็มาปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ใส่ไปนิดหน่อยชิมรสชาติดูค่ะ ในส่วนของเกลือนี้พี่จะใส่ปริมาณไว้ให้ 1 ช้อนชานะคะ ถ้าชิมดูแล้วถ้าชอบเค็มกว่านั้นก็สามารถเติมกันเองได้เลยค่ะ เราต้องใส่ตอนที่นมร้อนๆแบบนี้นะคะ เกลือละลายแล้วจะได้ชิมรสชาติให้พอดีค่ะ พอเติมเกลือละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้สังเกตดูค่ะ เดือดขอบๆนะคะ ไม่ต้องเดือดผุดๆขึ้นมาจนเป็นฟองก็ได้ค่ะ ถ้าเดือดขอบๆแบบนี้มีควันขึ้นแบบนี้แสดงว่าร้อนเต็มที่แล้วค่ะ ปิดแก๊สแล้วยกลงมาคนด้านนอกอีกทีนึงนะคะ เพื่อคลายความร้อนลงค่ะ ตอนนี้ก็คนมาสักพักนะคะ คลายความร้อนได้ประมาณ 50 องศาค่ะ เอานิ้วจุ่มดูนะคะ ให้ทนความร้อนได้ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เทคนิคนี้เป็นการวัดสำหรับใครที่ไม่มีที่วัดอุณหภูมิความร้อนนะคะ ถ้าใครมีก็วัดไปเลยค่ะ เอา 50 องศาก็ผสมน้ำมะนาวลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ชิมรสชาติดูได้นะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็เพิ่มไปอีกได้ค่ะ คนส่วนผสมจนเข้ากันแล้วพักไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าจะจับตัวเป็นก้อนขนาดไหนค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไป 30 นาทีนะคะ เตรียมผ้าขาวไว้ 2 ชั้นค่ะ การใส่ผ้าขาว 2 ชั้นนะคะ เวลาเราบีบจะได้ไม่มีเนื้อของครีมหลุดลงด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ความข้นก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ค่อยๆตักลงไปก็ได้นะคะ หรือว่าจะเททีละครึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าใครทำแล้วไม่เร่งรีบก็สามารถเทแล้วก็วางให้เขาหยดลงไปเองได้นะคะ โดยไม่ต้องคนค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาแนะนำให้คนโดยรอบแบบนี้นะคะ คนขอบๆไปเรื่อยๆค่ะ น้ำจะไหลผ่านลงเร็วมากเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ถ้าปล่อยให้ไหลเองก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้ผ้าขาวบาง2ชั้นค่ะ ตอนนี้ก็ขอเปลี่ยนที่รองสูงๆนิดนึงนะคะ น้ำจะได้ไหลลงสะดวกค่ะ ส่วนน้ำที่เหลือนะคะ ของพี่จะไปใส่ต้นไม้ค่ะ คนรอบๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้สังเกตดูค่ะ ถ้าไม่มีน้ำหยดลงมาเยอะแล้วเราก็รวบผ้านะคะ บิดให้เป็นก้อนบีบเบาๆค่ะ จะได้ก้อนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีน้ำหยดลงมาอยู่นะคะ เราจะบิดเป็นก้อนแล้วผูกผ้าไว้แน่นๆค่ะ หาอะไรมากดทับไว้นะคะ พอน้ำไหลไม่เยอะแล้วพี่จะใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แช่ไว้1คืนนะคะ ของพี่ก็จะทำวิธีง่ายๆค่ะ เอายางรัดไว้แบบนี้นะคะ แล้วจะหาอะไรมาปิดอีกทีนึงค่ะ เพื่อกดลงนะคะ ก่อนที่จะนำเข้าตู้เย็นให้ปิดแรปอีกทีนึงนะคะ หุ้มให้สะอาดค่ะ วางทับด้วยขวดน้ำที่เราแช่ตู้เย็นก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้ผ่านมา1คืนนะคะ พี่วางด้วยขวดน้ำไว้2ขวดเลยค่ะ ครีมชีสที่ได้นะคะ ก็จะจับตัวเป็นก้อนแข็งๆแบบนี้ค่ะ ส่วนน้ำนี้นะคะ ที่เราคิดว่าหมดแล้วก่อนแช่ตู้เย็นค่ะ เวลาเราเอาขวดน้ำวางทับเขาก็จะหยดลงมาอีกประมาณเท่านี้นะคะ นี่ก็คือหน้าตาของครีมชีสที่ได้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เป็นก้อนนะคะ ใครจะเก็บแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอามาแบ่งครึ่งนะคะ เพื่อผสมเป็นครีมชีสกระเทียมทาขนมปังอร่อยๆค่ะ นี่นะคะ เก็บเป็นก้อนแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ของพี่จะแบ่งครึ่งนะคะ แต่ก่อนจะแบ่งครึ่งเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนค่ะ ว่าเราได้ทั้งหมดน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ที่ชั่งนี้ก็คือ 413 นะคะ ไม่ได้รวมกับที่ติดค้างอยู่ในผ้านะคะ ทั้งหมดที่โดยรวมก็จะประมาณ 420 กรัมค่ะ อันนี้แค่ส่วนที่หลุดออกมานะคะ ก็จะประมาณ 413 กรัมค่ะ ถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็จะมาแบ่งครึ่งค่ะ ครึ่งหนึ่งก็จะเอาไว้แบบไม่ผสมนะคะ แต่ถ้าอยากให้ห่อง่ายๆนิดนึงจัดทรงตามที่เราต้องการได้คือนำมาตีหรือว่าคนให้นิ่มลงนิดนึงก่อนก็ได้ค่ะ ตีหรือคนเสร็จเรียบร้อยเราก็มาห่อตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ จะห่อเป็นรูปทรงไหนเราก็จะจัดทรงง่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวครีมชีสจะนิ่มขึ้นค่ะ ของพี่จะใช้เป็นกระดาษไขห่อนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะห่อแรปอีกทีนึงเก็บในตู้เย็นได้ค่ะ ห่อง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็จะห่อเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ อันนี้ไม่ผสมอะไรเลยนะคะ สามารถทาขนมปังหรือว่านำไปทำขนมได้เลยค่ะ ห่อแรปอีกทีนึงนะคะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของครีมชีสกระเทียมนะคะ มีกระเทียมสับหรือว่ากระเทียมขูดละเอียดนะคะ พาสลีย์สับค่ะ ต้นหอม 1 ต้นนะคะ สับให้ละเอียดเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนการทำง่ายมากเลยนะคะ แค่ผสมให้เข้ากันค่ะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อยชิมรสชาติให้ได้ตามที่เราต้องการนะคะ เท่านี้ก็จะได้ครีมชีสกระเทียมอร่อยๆแล้วค่ะ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยมากเลยนะคะ ยิ่งทาขนมปังตอนอบใหม่ๆนะคะ สุดยอดเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ <laughs>